งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกรานะครับสิ้นสุดช่วงเวลา สิบสี่ ปี ลาแล้วแก้วตาครับคาริมเบนเซม่าครับจะอำลาเรอัลมาดริดหลังจบฤดูกาลนี้แบบจริงจังเลย สื่อหลายสำนักครับรายงานตรงกันว่าคาริมเบนเซม่าครับจะโบกมือลาจากเรอัลมาดริดราชันชุดขาวหลังจากจบฤดูกาลนี้หลังค้าแข่งกับสโมสรมาอย่างยาวนานครับถึง สิบสี่ ปี ดาวยิงวัย สามสิบห้า ปีอย่างคาริมเบนเซม่าครับได้รับข้อเสนองามๆจากสโมสรในซาอุดิอาระเบีย โดยที่เรอัลมาดริดเนี่ยก็รู้ถึงข้อเสนอนี้และรู้ถึงการตัดสินใจของเบนเซม่ามาหลายวันแล้วด้วยแหล่งข่าวจากภายในสนามซ้อมของราชันชุดขาวบอกว่าเบนเซม่ากับคาร์โลอันเชลติเข้าพบพูดคุยกันในวันพุธก็คือเมื่อวานนะครับซึ่งไม่ใช่เรื่องตามปกติหรืออยู่ในกำหนดการของทีมล่าสุดครับคอนเฟิร์มจากเดลันติกครับรายงานบอกว่าคาริมเบนเซม่าเขาจะย้ายออกจากถิ่นซานติโกบาร์เบลอย่างแน่นอนยกเว้นแต่บอร์ดบริหารเองจะทำให้เบนเซม่าเปลี่ยนใจ เรอัลมาดริดครับจะไม่ขวางทางเบนเซม่าถึงแม้ปีนี้ทั้งสองฝ่ายเลือกต่อสัญญาเพิ่มไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ เพื่อนร่วมทีมรู้ดีนะครับว่าเบนเซม่าเองเขาสนใจข้อเสนอจากซาอุดิอาระเบียมาเป็นเวลาหลายสัปดาห์แล้วและเขาอยากจะให้นักกายภาพของทีมตามไปร่วมงานกันต่อที่นู่น เบนเซม่าย้ายจากโอลิมปิกลียงครับมาอยู่กับเรอัลมาดริดในปี สองพันเก้า ผลงานยิงไป สามร้อยห้าสิบสาม ประตูใน หกร้อยสี่สิบเจ็ด เกม ทำให้เขาเป็นรองดาวซัลโวตลอดกาลของทีมตามหลังแค่คนเดียวก็คือคริสเตียโนโรนัลโดที่ยิงไปถึง สี่ร้อยห้าสิบ ประตูใน สี่ร้อยสามสิบแปด นัด เบนเซม่าคว้ารางวัลบัลลงดอร์ครั้งแรกได้ในปีก่อนและผ่านการกวาดแชมป์มากมายครับถึง ยี่สิบสี่ ครั้งตลอดช่วงเวลากับเรอัลมาดริดซึ่งรวมถึงลาลิกาสเปน สี่ สมัยรวมไปถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีก ห้า สมัย ตอนนี้เบนเซม่าจะได้รับการร่ำลาอย่างสมเกียรติเมื่อเรอัลมาดริดจะลงสนามเกมนัดสุดท้ายของฤดูกาลกับแอตเลติกบิลเบาในวันอาทิตย์นี้ ก็ขอให้เขาโชคดีครับหลังจากนี้ไปกับเส้นทางใหม่ จบเส้นทาง สิบสี่ ปีกับเรอัลมาดริดเป็นที่เรียบร้อยหลังจากจบฤดูกาลนี้สำหรับคาริมเบนเซม่าทุกคนจะจดจำนายต่อไปนะครับ น่าจะไปลุยที่ซาอุดิอาระเบียแบบเต็มคาราเบลจัดไปฮะ